โอ้โหสาวยาวทุกคนเห็นสาวยาวไหม
คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้อาจมีคำพูดที่หยาบคาย และพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากพ่อจากแม่ของท่านด้วยนะจ๊ะ
ผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชบ้านเองและชาวไทยทั่วประเทศด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่กับผม Champ bian channel นะครับผมก็ วันนี้เราก็อยู่ที่หนองกี่นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ ก็คือแบบ ผมได้โช้คชัยโยมือสองนะครับผมก็ในราคาประมาณ พันนิดๆนะครับผมก็เดี๋ยวนัดน้องกันไว้ละอยู่ปั๊มดาวนะครับผมเดี๋ยวจะไปเอานี่ก็เป็นร้านอะไรที่แบบเรามาซื้อของกันนะครับ ตอนนี้ก็อะไรดีก็เกือบครบแล้วทุกคน ตอนนี้เราก็มากับน้องมรีนะครับผมก็คือ ไม่มีคันไหนครับหรอกแต่เหลือคันเดียวนี่แหละครับ ก็มีดรีมผมยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยทุกคนก็คือตอนนี้เรากำลังจะทำดรีมกันนะครับผมไฟแดงน้องกี่เดี๋ยวนู้นไปทางนึงนะครับผมปั๊มอะไรนะ ปั๊มกาดาวหรือเปล่า โอ้ยดีนะวันนี้ไม่ค่อยร้อนนะผมทุกวันนี่แม่งโคตรร้อน ทุกคนผู้สาวว่ะ โอ้ผู้สาวไม่ผู้สาวแล้วว่ะทุกคน น่าจะรุ่นป้าแล้ว <laughs> ยอ ดูถนนแม่งโคตรเงียบ เงียบจริงเนี่ยดูดิ เงียบจริงๆจังๆดูรถโคตรโล่ง เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ โอ้ ปั๊มคลาแท็ก ไหนว่ามันมาอย่างวะ เดินมาแล้ว ใส่ตะแกรงเลย
ไม่ใส่ดีม
ไปใส่ดีม อ่ะนับดู ครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็ได้มาแล้วเห็นไหมทุกคนเห็นโช้คไหม ที่จริงอ่ะผมจะบอกว่าโช้คเนี่ยเป็นของรุ่นน้องผมแล้วมันขายให้น้องคนเนี่ยน้องคนนี้เขาเป็นพ่อค้าอะไรซิ่งไง แล้วแบบมันขายให้น้องคนเนี่ยใช่ไหมแล้วไม่บอกผมไงทุกคนแล้วแบบ ผมก็ต้องมาซื้อเขาไงที่นี่เนี่ยทุกคนดูก็ใหม่นะใหม่ๆเลยเนี่ยคือแบบโช้คใหม่ๆเลยอ่ะคือถอดออกจากรถปั๊บ แล้วมันก็ขายออกเลย มันเอาไปซื้อถั่วมั้งแม่งมันไม่บอกผมว่าทุกคนว่ามันจะขายโช้คอ่ะแล้วมันมาขายให้เขาใช่ไหมล่ะเขาต้องมีขึ้นราคามีอะไรเป็นปกติครับเป็นเรื่องธรรมชาตินะผมทำมาหากินผมไม่ซีเรียสอยู่แล้ว ทำไมหรอก็พอดีตังหนาทำไมหรอทำไมหรอ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับผมก็คือนี่แหละก็ลองไปติดตามเฟซน้องมันดูแล้วผมมันมีอะไรแบบว่าอะไรรถซิ่งขายนะไอ้น้องคนเมื่อกี้นะ มันชื่อน้องจ๊อบน้องจ๊อบนะครับผม นี่เราก็ได้โช้คใส่ดรีมใหม่ๆเลยครับผม คือไม่ต้องไปซื้อใหม่อ่ะเนี่ยมือสองใหม่ๆอ่ะทุกคนทำไมหรอ โอ้ โคตรขาวทุกคน หิวชาไข่มุกว่ะ หิวชาไข่มุกว่ะจัดไหมจัดชาไข่มุกไหมทุกคน เดี๋ยวถ้ากูซื้อแล้วกูจะกินยังไงเดี๋ยวนะ โอ้โหสาวยาวทุกคนทุกคนเห็นสาวยาวไหม
คือเป็นตาฮักแท้ล่ะผู้สาวผู้ใดคือเป็นตาซังแท้นอ
สาวยาวทุกคนทุกคนเห็นสาวยาวไหมอู้สาวยาวอ่ะอู้สาวยาวอ่ะทุกคน อู้ อู้ อู้ทุกคนเห็นไหม อู้ชอ อู้ชอไอ้เชี่ยทำไมเขาต้องเปิดเตือนอะไรขนาดนี้ ครับเดี๋ยววนกลับรถอีกรอบหนึ่ง หนูหาอาหารหมาก่อนทุกคนผมหาอาหารหมาก่อน ทุกคนเมื่อกี้สาวยานะทุกคนรู้จักปะแต่เขาปิดปากไงทุกคน อู้ สุดยอดไปเลย ก็มาดิครับก็ได้หมดนะครับโอ้พี่เต้คนออกนะครับคนออกนะครับ คนออกนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ <laughs> แต่แม่งขับรถคนหล่อแม่งอายเขาได้ทุกคนจริงๆคือแบบเหมือนรถขายปิ้งไก่ทุกคนเห็นปะนึกภาพออกปะแม่งก็หล่อบูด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 พูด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 ออกอย่างเงี้ยนะ เนี่ยเราต้องไปเติมน้ำมันก่อนปะ เดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อน มัน โอ้ ป้อมแตกทุกคนป้อมหน้าโรงเรียนนพแตก <laughs> ป้อมแตกป้อมยามมาแตก เงียบเหงามากเลยว่ะ ไม่มีสาวๆให้ดูเลย เนาะทุกคนว่าไหม ว่าจะขับรถพาทุกคนรอดูสาวๆอุ้ยเขาตั้งด่านตรวจ ชิบหายแล้วกูไปไม่ได้ละทุกคน ชิบหายละ ทุกคนมันเขาปิดว่ะ ไปไม่ได้ว่ะทุกคน ต้องขับอ้อมว่ะ เขาปิดทาง <laughs> เขาปิดทางไง ถ้าจะให้ผมไปไง แค่นี้ก็สะสมใจวะทุกคนเห็นสาวๆแค่นี้ก็สุดยอดแล้วไหมล่ะ ผมทำเต็มที่แล้วให้ทุกคนดูสาวๆเนี่ยเป็นไงโคตรเฟี้ยว ฟุกนั่นเนี่ยฟุกนั่นเนี่ยไม่เจอง่ายๆนะครับผมสาวยาเนี่ยบอกตรงๆเลยว่า ไม่ได้เจอง่ายๆ โชคดีแค่ไหนอ่ะหรือว่าจะเป็นพรหมลิขิตใช่ไหม <laughs> โอ้ยตำรวจ ตำผมซะ <laughs> ตำรวจกับหัวกูวะ ทำไมกูไม่ไปเติมอยู่บ้านโอ้แต่เติมอยู่นี่มันได้ตังค์ดีกว่ามันได้ตังค์ดีกว่าใช่ปะมันได้หลายกว่า 50 บาทครับ95
ก็50นะ
ครับ
ซื้อไม่เลย
ซื้อต่อเขาเมื่อกี้นี่
ใช่ป่ะ
1,300
ของนี่
ชัยโยชัยโย ของไม่อะไรแต่เขาขายไง
ซื้อไปใช้คันนี้เด็
ฮะบอใส่คันอยู่ร้าน <laughs> อีกคันหนึ่ง
ร้านบ่
ครับ สงสัยเด็กปั๊มก็แต่งรถนะครับผม เด็กปั๊ม เด็กปั๊มก็มีหัวใจแล้วทุกคน อะไรของกูวันนี้ <laughs> โคตรเลยแบบอะไรของกูไม่รู้ เดี๋ยวเราไป สถานีต่อไปคือซื้ออาหารหมา ไปครับผมแมนมันแมนโอ้ยโอ้ยโอ้ย ร้อยแล้วครับผมตอนนี้วิ่งไปร้อยแล้ววิ่งร้อยแล้วยังไงต่อนั่งโต้นะทุกคนเนี่ยเฟี้ยวไปเฟี้ยวไปเลยไปเลยครับตอนนี้เราร้อยแล้ว110แล้ว กูจะพลาดทำไมเนี่ย110แล้ว110แล้ว เฮ็ดเค โอ้โหจะ100ที่แล้วครับผมนั่งนะเนี่ยผมนั่งนะเนี่ยรถเดิมๆอะไรเนี่ยเอาหมอบนิดนึงเอาหมอบ หมอบนิดนึงหมอบนิดนึง โอ้ปวดจวดวะจวดวะทุกคน รถเดิมท่อเดิม ปวดจวดวะ มัน เดี๋ยวไปจอดบิ๊กซีเดี๋ยวผมไปดูโชว์อีกทีหนึ่ง อยู่ห่างกัน2 เมตรฝุ่นแล้ว โอ้หิว KFC เด้ เห็น KFC แล้วหิวเด้ หิวเด้ อ้าวบ่ได้เสียงเพลงนะติดลิขสิทธิ์ เสียงเพลงใหม่เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ยุ่งยาก เชี่ยใครวะเต็มเลย โอเคครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยวกำลังหาซื้ออาหารหมาอยู่นะครับ <laughs> ตอนนี้อยู่ในบิ๊กซี เดี๋ยวผมต้องใส่ผ้าปิดปากนะครับผม นี่ก็39อยู่ทุกคน จัดไหม จัดเลย39จัดไป2ห่อ เลี้ยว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  คือตอนเขามาเขาต้องปิดปากเลยมันพี่ครับอาหารหมาอยู่ตรงไหนครับ เราก็ได้ถามพี่เขาแล้วนะครับผมอาหารหมาอยู่โซนนี้ ดีนะพี่ไปถามมึงกินอาหารหมาเหรอ ไหนวะอันไหนวะแม่ซื้อวะ ถุงสีแดง มีแต่เพชรดีกรีอ่ะอันนี้อะไรอ่ะน่าจะนี่วะถุงสีแดง ใช่ไหมวะสมาร์ทฮาร์ทอันนี้ ไม่ใช่วะนี่ถุงสีน้ำเงิน200สุนัขโต ตับลมควันนี่แหละ ได้แล้วครับผมได้อาหารหมาแล้ว โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปคิดตังค์กันเลยไป
1,062 บาท
โอเคครับผมก็ตอนนี้ก็ได้ซื้ออาหารหมา ผมเลยมาม่าเพชรมาห่อหนึ่ง ห่อเดียวผมกินหมดละอาหารหมาแล้วก็อะไรนะ อันนี้ก็ โชคนะครับผมเพราะว่าถือไปเพราะว่ามันเดี๋ยวหาย เดี๋ยวมันหายอะทุกคน ว่าแต่อาหารหมามันจะไปงี้นี่ ไปงี้แหละไม่ตกลงมา <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเรากลับบ้านกัน คนอาหารหมามันจะตกไหมวะ ไม่น่าตกนะ โอเคผมก็ ประมาณนี้ครับผมวันนี้ก็ได้อาหารหมาแล้วก็ได้โชค นะครับก็คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีด้วยนะครับผม แอดเกมวินนะผมสมัครง่ายรวดเร็วทันใจเล่นได้ทุกเพศทุกวัยนะผมแอดเกมวินอย่าลืมแอดไปเล่นที่แอดเกมวินนะครับผม เนี่ยเป็นไงล่ะผมเล่นเกมมันเนี่ยทุกวันทุกคนลองคิดดูดิแล้วผมก็เลยมีตังค์แบบมาจัดอะไรรถจัดอะไรเยอะแยะสาวเซเตนางไปหมดเลย ก็เดี๋ยวรอชมกันนะผม ก็น่าจะได้ชมกันเร็วนี้ดีวินนะ แอดเกมวินนะผมอย่าลืมเข้าไปเล่นด้วยนะครับผม มีแอดนำหนาเลยนะถ้าไม่มีแอดแสดงว่าเป็นของปลอมเลยทุกคนต้องมีแอดแอดเกมวินแอดเกมวินนะครับต้องแอดเกมวินเท่านั้น ไปเจอคลิปหน้าสำหรับวันนี้กับเพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมารีวิวกันดู ว่า ก็เดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะเป็น ใส่ล้อเริ่มประกอบแล้วนะก็เดี๋ยวผมถ่ายอีกรอบนึงนะครับผมไปละบ๊ายบาย See you again tomorrow. Bye bye.